หากชอบช่องอดิศรแฟมิลี่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เอาใหม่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 สิกินอยู่บ่สิกินแล้วฟังสิกินอยู่บ่ เพื่อของที่เจ้าของอยากกินนะต้องยอมทำทุกอย่าง เออนิ่งๆอย่าฟ้าวงับกันอย่าฟ้าวสวบกันเขาแม่จับหัวนะให้อยู่นิ่งๆให้มันหอดนาทีนึงโอเคอยู่บ่ สิกินอยู่บ่ไก่นะ โอเค อู้น่ารักมากเลยลูกอู้อย่าฟ้าวงับมือกันเด้อได้นะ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 อย่าอย่า อย่าเพิ่งดิ
เอาให้ถึง3 นาทีอ่ะ ครับฝึกจะฝึกไข่นุ้ยยังไงครับ นี่มาดูกันนะครับพี่ๆตอนนี้คุณกำลังอยู่กับอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่นะฮะกับน้องไข่นุ้ยจังนะ ตอนนี้ไข่นุ้ยเห็นเรากินอะไรนะแม่ผัดไทย แล้วก็หมูสเต๊ะนะครับพี่ๆนะฮะ ตอนนี้น้องแบบว่า alert alert เลียแข้งเลียขาอยากจะกินด้วย
ตอนนี้หมดสมาธิแล้ว
ผมเอาให้ไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ น้องตอนนี้เพิ่นแบบติดใจรสชาตินะฮะ น้ำของหมูสเต๊ะใส่กับผัดไทยโอ้ยิ่งอร่อยนะครับ ลองกินดูนะครับปรุงรสใส่กันโอ้อร่อยมากนะครับ ตอนนี้นุกกี้กำลังเอาไป เอาผัดไทยนะครับ กับ หมูสเต๊ะนะฮะ เอาไป ให้น้องข้างนอกนะครับ นี่ ก็นี่แหละครับ อันนี้เป็นอาหารเย็นของเรานะฮะหลังจากที่เข้าไปในเมืองมานะพี่ๆ ผมก็ เอา มือถือไปเปลี่ยน ไปซ่อมเอามือถือไปซ่อม พอดี เมื่อคืนนอนทับ กระจกของโทรศัพท์นะครับ มันเป็นไม่ใช่กระจกสีฟิล์มนะฮะนอนทับฟิล์ม <laughs> นอนทับฟิล์ม ฟิล์มแตกนะฮะฟิล์มแตกนะ ก็เลยเอาไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนอยู่ร้านตองแปดนะฮะซึ่งเป็นร้านประจำที่ราคาถูกนะฮะ ก็ แล้วก็ เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ ฟิล์มของ iPhone นะ13 Pro Max นะครับ หมดไป ราคาก็ 120 บาทนะฮะ120 บาท แล้วก็เอา ของโทรศัพท์ของ iPhone 8 Plus ไปด้วยนะครับ เอาไปเปลี่ยนด้วยนะครับก็หมด อีก 300นะหน้าหลังนะเป็นฟิล์มกระจกนะครับนะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ถือว่าถูกนะปกติถ้าเราเปลี่ยนราคาหมด
ใช่ถ้าไปห้างนี่ไม่ได้ราคานี้
แปดร้อย600 800อะ
เคยเปลี่ยนมาหลายรอบมากกว่า 20 ครั้งนะครับ ตั้งแต่ใช้ iPhone 8 Plus ตั้งแต่ออกทีแรกๆนะฮะ
ต้องมีตัง6 7 800
ผมเปลี่ยนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยการใช้งานนะครับ บางทีมือ หล่นบ้างนะครับ โทรศัพท์มันเบียดกันบ้างนะครับ ก็คือแบบยิ่งมีโทรศัพท์หลายๆเครื่องเวลาเอาใส่กระเป๋าหน้าท้องนะครับ ตั้งแต่ไปทำ YouTube บ้านลุงทั้งก่อนหน้านั้นทั้งทำงานด้วยบางทีนะครับ ของหมดเงินไปเยอะนะเปลี่ยนฟิล์มหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกันนะครับในการเปลี่ยน ฟิล์มกระจกโทรศัพท์หน้าหลังนะครับ หรือเปลี่ยนเคสนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีอายุการใช้งานซึ่งก็มีจำกัด โดยเฉพาะ เคสที่เป็นแบบพลาสติกเนาะเราใช้เป็นในงานมือเราอาจจะสะอาดบ้าง บางช่วงอาจจะสกปรกบ้าง แล้วก็จับตลอดมือถือจับอยู่ตลอด มันก็จะแหล่ๆดำๆนะฮะก็ต้องได้เปลี่ยนตลอดนะฮะวันนี้แอนุกี้ก็เปลี่ยนฟิล์ม ไม่ใช่เปลี่ยนฟิล์มเปลี่ยน เคสใหม่เนาะก็หมดไป120 บาทนะฮะเพื่อนก็ได้เคสตัวนี้มานะพี่ๆ นี่นะฮะ สีเขียวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่ๆของผมก็ แหล่ๆแล้วนะฮะของผม ผมก็เอาเคสเก่าของนุกนะฮะมาใช้นะฮะเพราะว่าของผมมันแหล่นะของผมมันสีส้มนะฮะ ก็ ทิ้งไปแล้วนะฮะทิ้งไปแล้วสีส้ม นะ ก็ ตั้งแต่เดือนไหนอะ มกรากุมภามีนาเมษา4 เดือน4 เดือน เดือนนี้ยังเมษาอยู่ ตั้งแต่ ซื้อโทรศัพท์มานะครับ ก็4 เดือนแล้วก็เลยเปลี่ยนนะนุกก็เปลี่ยน นะ อดิศรเป็นคนจ่ายนะ150 บาทนะ ก็ เป็นแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละครับนะเปลี่ยนเป็น ให้มัน ดูสวยขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็กินผัดไทยนะครับ ติดใจผัดไทยดงมะไฟนะฮะ หลังจาก ที่ไปแวะมาล่าสุดที่มาจากวังเยี่ยมนะ ก็อร่อยดี แต่ว่าอันนี้ เราไปซื้อในผัดไทยในเมืองนะครับ ร้าน 11 พี่น้องนะครับ ตอนนี้เขาย้ายร้านมาอยู่ตรงศรีสกลนะฮะ ก็ตามไปกินเป็นครั้งแรกที่ตามไปกินตรงจุดใหม่ที่เขาย้าย เขาน่าจะย้ายเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ 3ที่เขาย้าย3ที่แล้ว ที่แรกก็เขาขึ้นราคาอยู่ข้างโกลเด้นพรขึ้นราคาเขาก็ย้ายมาอยู่สามแยกกรุงศรีแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าหมดสัญญาเช่าหรือเปล่าแล้วเขาก็ย้าย มาอยู่ตรงศรีสกลนะฮะ ก็ กว้างขวางครับด้านหลังของศรีสกลนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะฮะเข้ามากดไลค์ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะให้ดูความน่ารักของไฮนุ้ยนะฮะกับนุกกี้นะฮะช่วงเย็นหลังจากที่เรากลับมาจากไปซื้อ ไปทำธุระเนาะไปทำธุระนะขอบคุณครับนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวไปพักผ่อนนอนหลับครับผม